สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีเช้าวันสดใสค่ะ วันนี้กบจะมาชวนทุกคนทำสเต็กเนื้อค่ะ เป็นเนื้อที่กบซื้อมาเมื่อวันก่อนนะคะ แล้วก็ หลังจากที่เราทำสเต็กแล้ว เราจะเก็บโรสแมรี่ไปปักชำกันค่ะ วันนี้กบก็เลยจะพาทุกคนทำทั้งสเต็กแล้วก็ ปักชำโรสแมรี่ไปพร้อมๆกันเลยนะคะทุกคน
Wow.
ซูซี่ <laughs> ไปค่ะ ไปเก็บกิ่งโรสแมรี่มาปักชำกัน สดชื่นจัง สามีกบเป็นคนที่รักษาหญ้า <laughs> รักหญ้ามากเลยค่ะทุกคน อันนี้คือเขาปลูกหญ้าใหม่ค่ะ เขาโรยเมล็ดหญ้าแล้วเขากลัวนกมากิน เขาก็เลยเอาตะข่ายมาปิดไว้ก่อนค่ะ ปลูกหญ้าค่ะ ปลูกหญ้า <laughs> แดดมาแล้ว เราก็มาถึงต้นโรสแมรี่แก่ๆของเราแล้วนะคะ เราจะเลือกกิ่งโรสแมรี่ที่ไม่แก่มากเกินไป แล้วก็ไม่อ่อนมากจนเกินไปนี่ไงอันนี้ อย่างนี้เลยค่ะเขาจะมีสีเขียวนิดนึง แล้วก็จะมีสีน้ำตาล ถ้าเกิดว่ามีกิ่งที่เป็นสีน้ำตาลนั่นแสดงว่าแก่แล้วนะคะ อาจจะปักชำไม่ขึ้น เดี๋ยวกบจะเลือกสักครู่ก่อนนะคะ แล้วเขาค่อยตัดกัน ออกมาเก็บโรสแมรี่ค่ะ ก็เลยเห็นบ่อปลามีการเปลี่ยนแปลงค่ะ ตอนนี้ดอกบัวกำลังจะขึ้นค่ะทุกคน แตกใบน้อยๆแล้วค่ะ เขาน่าจะได้รับแสงแดดก็เลยออกมาเป็นใบแบบสวยมากเลยค่ะ ข้างใต้น้ำมีอีกสัก 2-3 ใบค่ะ เดี๋ยวตามมา แล้วก็แอบเห็นเพื่อนบ้าน <laughs> เพื่อนบ้านค่ะ เห็นไหมคะ เขียวๆนั่นค่ะ แอบอยู่ใต้ดอกไม้นะคะ กบซูมได้แค่นี้ <laughs> นู่นค่ะ รถออกไปทำการเกษตรอีกแล้ว บ้านอยู่ใกล้สวนก็อย่างนี้แหละค่ะ ใกล้ไร่ใกล้นาเนาะ ก็จะมองเห็นธรรมชาติแบบนี้แหละค่ะ แล้วพอดีว่าเห็นน้องซูซี่มาตะกุยต้นไม้กบกระเจิงเลยค่ะ ทั้งหมาทั้งแมว ดีใจดอกบัวจะออกแล้ว อันนี้เป็นดอกบัวสีแดงค่ะ เหมือนที่ประเทศไทยเลยค่ะ เขาจะเกิดตอนหน้าร้อน แล้วก็สีเขียวๆนี้คือต้นผักตบชวาค่ะ เขาก็ไม่ตายนะคะ กบได้มาทั้งหมด 5-6 กิ่งนี่แหละค่ะทุกคน แต่กบก็ไม่แน่ใจนะว่าเขาจะเกิดไหม เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วตอนที่กบดูแล้วมันก็รู้สึกว่าจะมีแต่กิ่งที่แก่ๆค่ะ แล้วก็กิ่งที่กำลังแตกยอดออกมาใหม่ก็ยังเล็กเกินไป ยังอ่อนเกินไปนะคะ กบก็เลยได้มาสัก 5-6 ชิ้นนี่แหละค่ะ แล้วก็อีก3กิ่ง เอ้ย 3กิ่งที่ตัดไปก่อนหน้านี้ก็คือเอาไปทำสเต็ก แต่กบก็ยังลิเอาก้านเขาไว้อยู่ค่ะ ไหนซิ ติ๊งดิง <laughs> มอง นี่ค่ะ 3 กิ่งจากที่กบทำสเต็กนะคะ กบก็จัดการตัดเรียบร้อยแล้ว ทีนี้มาดูว่ากิ่งอื่นล่ะ ทำไมมันถึง แก่เกินไป เนี่ยค่ะ กบรู้สึกว่าเขาจะมีกิ่งน้อยๆที่มีออกมาเนี่ย คือมีแตกออกมาแล้ว2อันเนี่ย ก็คือยังอ่อนเกินไป กบจะมีแบบนี้เยอะมากค่ะที่สวน กบว่าไม่น่าจะเกิด แล้วก็ตรงนี้มีสีน้ำตาลนิดหน่อย ทีนี้ เราก็จะมาตัด ตรงโคนนี้ออกไปเลยนะคะ เพราะว่าเราจะได้เอาตรงนี้ไปชำค่ะ ชำลงไปในดิน นี่นะคะ แล้วก็ตรงนี้มันเป็นยอดอ่อนเกินไปค่ะ เราก็ตัดทิ้งเลย นี่ค่ะ มันก็จะเหลือแบบนี้ ทีนี้เราก็มาตัด ใบ ก็เหมือนหลักการทั่วไปนะคะ ที่เหมือนเราปักกุหลาบก็เหมือนกันค่ะ กุหลาบที่กบปัก แล้วก็พอเราได้กิ่งเสร็จแล้วเราก็จะมาตัด ใบบางส่วนออกไป เพราะว่าเดี๋ยวเขาต่อไป เวลาที่เขาอยู่ในกระถางปักชำเขาต้องคายน้ำนะคะ เดี๋ยวเขาจะคายน้ำเยอะเกินไปไม่ไหว เดี๋ยวเขาจะตายไม่รอดค่ะ แค่นี้แหละค่ะ แล้วทำทุกอันเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะทุกคนนี่คือ กิ่งโรสแมรี่ที่กบ ตัดได้แล้วนะคะ ทั้งหมดมีกี่กิ่งคะเนี่ย1 2 4 5 6 7 8 8กิ่งค่ะ ก็ไม่รู้จะเกิดหรือเปล่าใช่ไหมคะ ก็เลย เอาสัก8กิ่งนี่แหละค่ะ แล้วก็ ตอนนี้กบก็เอาดิน ที่ผสม น้ำ เอาดินใส่แล้วก็เอาน้ำใส่ให้เรียบร้อยให้เขา ไหลผ่านให้เรียบร้อย ตอนนี้คือเขาสะเด็ดน้ำแล้วค่ะ เห็นไหมคะเขาสะเด็ดน้ำแล้วกระถางเก่านั่นแหละค่ะ เสร็จแล้วก็นำพลาสติกมาด้วยค่ะ ทีนี้วันนี้กบโชคดีมากกบมีถุงพลาสติก เพราะว่าจะหายากมากส่วนใหญ่แล้วจะเป็นกระดาษนะคะ ทีนี้พอมีถุงพลาสติกแล้วก็เอาใส่เข้าไปข้างในอย่างนี้เลยนะคะ เสร็จแล้ว เราก็หาไม้เล็กๆพอดีเลยมีไม้เล็กๆอ่ะ นี่เลยค่ะ ไม้เล็กๆเอาไว้แหย่ ถ้าเกิดว่าเราใช้ก้านเขาลงไปเลยอ่ะเขาอาจจะมีความเสียหายไงคะ ก็เลยเอาอย่างนี้เลย เอาไม้จิ้มก่อน ไม้จิ้มนำทางก่อน แล้วเราค่อยเอาตัวนี้ลงไป แล้วก็บีบปิดนิดนึง นี่นะคะ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ากิ่งไหนจะรอดกิ่งไหนจะไม่รอดใช่ไหมคะ โอ้ยปลูกยากปลูกเย็นยังจะไปเอามือไปจับเขาอีกโอ้ยเนาะ กดลงไปให้แน่นนะคะ โอ้ ดูตัวนี้ <laughs> ลงตรงๆค่ะ ลงตรงๆ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันค่ะ ว่ามันจะรอดหรือเปล่า คือวันนี้กบมีหลายอย่างที่ต้องทำเลยใช่ไหมคะ ทุกอย่างต้องใช้เวลาต้องรอค่ะ เราไม่รู้ว่าอันไหนจะรอดไม่รอดนะคะ โอเค นี่ใช้มือเลยแล้วกัน กดให้แน่น ที่กบเลือกใช้เยอะก็เพราะว่าเขาจะช่วยกันคายน้ำที่อยู่ข้างในค่ะ จะได้ไม่แฉะ จะได้ไม่ตายนะคะ ถ้าเกิดว่าใครใช้กิ่งเดียวเลยอ่ะ ต้องลดกระถางลงนะคะ ใช้กระถางที่เล็กกว่านี้ค่ะ เวลาเขาคายน้ำที่อยู่ข้างในในกระถางเนี่ย เวลาที่เราปิดฝา เอ้ย ปิดถุงแล้วอ่ะ เขาจะมีน้ำเยอะ ถ้าเกิดว่าเขามีต้นเดียว เขาจะตายเร็วค่ะ เขาจะแฉะ ฉะนั้นเขาต้องมีหลายๆต้นในกระถางเดียวแบบนี้ เขาถึงจะรอด ถ้าเป็นกระถางใหญ่นะ ถ้าเป็นกระถางเล็กก็ไม่เป็นไรค่ะ เสร็จแล้วเราก็ปิดเลยค่ะ ปิดถุง อุ๊ย ปิดถุง เอายางรัดปิดไว้แบบนี้ ไม่ต้องรดน้ำนะคะ ปิดไว้อย่างนี้อย่างเดียวเลยค่ะ วางไว้ในที่ร่ม ประมาณ 20 วัน 20 21 แล้วแต่เช็คดูเรื่อยๆค่ะว่าเขาเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ย แต่ 20 วันอัพนั่นแหละค่ะ ก็สามารถมาเปิดดูแล้วก็ดูว่าต้นไหนเน่าต้นไหนรอดค่ะ นู่นแหละค่ะ เดือนหน้าค่ะ เราค่อยมาเจอกัน <laughs> ว่าจะรอดไหมเดี๋ยวกบจะมาโชว์ให้ทุกคนดูนะคะ ว่ามันจะรอดสักกี่ต้นนะคะ ภารกิจปักหอม <laughs> ปักหอมให้เกิดราก กบไม่เอาไปวางไว้ที่ไหนเลยค่ะ นอกจากตรงนี้เลยค่ะ ในห้องกินข้าวในห้องอะไรเงี้ย คือไม่ให้โดนแสงแดดแค่นั้นเองค่ะ วางทิ้งไว้แค่นี้เลย กบได้แบ่งพื้นสวนนะคะ ทุกคน ส่วนหนึ่งไว้ทำเล้าไก่ค่ะ ปีนี้ ตรงนี้กบไม่ได้ใช้งาน กบก็เลยให้สามีทำเป็นเล้าไก่ไปเลย เพราะว่าที่จริงสามีกบเขาก็อยากได้ไก่มาตั้งนานแล้วค่ะ ทีนี้เขาลงทุนสร้างเองเลย นี่ค่ะ มันก็จะมีต้นไอ้นี้กั้นพอดีระหว่างแปลงผักกบแล้วก็เล้าไก่ตรงนี้ แล้วตรงนี้มันก็จะมีที่โล่งสำหรับให้เราเดินด้วยค่ะ ไหนล่ะ ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้มันไม่ได้ยาวมาถึงนี่นะคะ ตรงนี้เราไม่ทำ เราจะกั้นตรงนั้น แล้วก็มีเยอะค่ะ สักสี่ตัว เราก็จะมีที่เดิน แล้วก็มีที่โล่งๆอยู่ค่ะ ตรงสตรอเบอรี่เรา นี่เนาะสวนผักก็จะอยู่ฝั่งนี้ แล้วก็วันนี้กบมาลง มาฉีดน้ำรดน้ำ แล้วก็เอาผัก นี่ค่ะ กบว่ามันเหมือนผักใบแมงลักนะคะ แต่ยังไม่แน่ใจว่าใช่ใบแมงลักหรือเปล่า นี่ค่ะ เรียบร้อย ส่วนที่จะลงในกระถาง เก็บไว้กินอีกนานๆก็มีค่ะ แต่อันนี้คือลงไว้ในสวนผักเลยอันนี้ ตอนนี้ 1 ทุ่มแล้วค่ะทุกคน ดูแดด <laughs> แดดแรงมาก วันนี้กบก็ขอลาทุกคนไปด้วยภาพของน้องซูซี่เลยนะคะทุกคน ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ
Dum dum dum
Oh, Sunday.
dum.